พิมพ์เธอแต่งงานกับสามีมาเกือบจะ1 ปีแล้ว พอแต่งงานเสร็จทั้งสองก็ย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ วันนี้อยู่ดีๆพิมพ์เกิดเจ็บท้องขึ้นมากระทันหัน เลยขอลาหยุด1 วัน ส่วนสามีก็ออกไปทำงาน สามีของพิมพ์ก็ได้บอกกับเธอว่า วันนี้น้องชายจะขึ้นมาหางานและเขาก็ฝากให้พิมพ์ดูแลเป็นอย่างดี พิมพ์เองก็รับปากว่าจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย อิดน้องชายของอาม เขาก็เพิ่งจะเรียนจบม.ปลาย และอิดก็อยากจะทำงานเพื่อหาประสบการณ์ พี่ชายของเขาจึงบอกให้น้องชายขึ้นมาพักอยู่กับเขาที่นี่ และก็มาทำงานที่นี่ด้วยกัน เพื่อจะได้เรียนรู้งานไปก่อน เมื่ออิดมาถึงแล้ว อิดจึงรีบโทรหาพี่ชาย แต่ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าพี่สะใภ้นอนรออยู่ข้างในบ้าน พออิดโทรหาพี่ชาย พี่ชายของเขาก็บอกว่าให้เข้าไปข้างในบ้านได้เลย เพราะพี่สะใภ้อยู่ในบ้านแล้ว อิดจึงรีบเปิดประตูบ้านเข้าไปทันที เพราะฝนที่กำลังจะตกลงมาอย่างหนัก วันนี้อากาศก็ดีมาก มันจึงทำให้พิมพ์นอนหลับอย่างสบายใจ อีกอย่างเธอก็อาการไม่ค่อยจะดีมากนัก เพราะเธอก็เจ็บท้องประจำเดือนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มันจึงทำให้พิมพ์ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้น้องชายของสามีมาถึง พออิดเดินเข้ามา เขาก็รู้สึกว่าบ้านดูเงียบๆ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ อิดเรียกหาพี่สะใภ้อยู่นาน กว่าพิมพ์จะขานรับ อ้าว อิดมาถึงแล้วเหรอ ครับพี่ พอดีข้างนอกฝนมันตก ผมเลยไม่ได้เคาะประตูก่อน ไม่เป็นไรหรอกอิด พี่เองก็มัวแต่หลับ กินยาเข้าไปเสร็จก็เผลอหลับไปเลย ถ้าเธอไม่มาปลุกพี่ พี่ก็คงจะนอนหลับถึงเย็นแน่ๆเลยนะ ครับ เห็นพี่อาร์มบอกว่าพี่ไม่สบาย แล้วพี่ไม่สบายเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ ให้ผมพาไปหาหมอไหม ไม่ต้องหรอกจ้ะ อิดเพิ่งจะเดินทางมาเหนื่อยๆ นอนพักผ่อนเถอะนะ อีกอย่างพี่ก็กินยาเขายังชั่วขึ้นแล้วล่ะ พักผ่อนไม่นานก็คงจะดีขึ้น ครับพี่ แต่ถ้าไม่ไหวก็บอกผมได้เลยนะครับ จ้า ขอบใจเธอมากนะ เออ แล้วนี่เธอจะมาอยู่กี่วันล่ะ ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ ผมจะลองทำงานดูก่อน แต่ก็ไม่รู้จะผ่านงานหรือเปล่า ต้องผ่านอยู่แล้วล่ะ ยังไงยังไง พี่ก็เอาใจช่วยเธอด้วยนะ ขอบคุณครับพี่พิมพ์ ถ้าผมผ่านงาน ผมก็กะว่าจะทำงานต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่ผ่านผมก็จะกลับบ้านก่อน แล้วค่อยขึ้นมาใหม่ อิดก็ยิ้ม งานน่ะมันไม่ยากอะไรหรอก ถ้าเธอตั้งใจทำแล้วพี่เชื่อว่า เธอต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะ ทำใจให้สบายๆไม่ต้องเป็นกังวล ถ้าเรายิ่งกังวลกับมันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะทำให้เราไม่มั่นใจมากขึ้นนะ ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าผมจะตั้งใจและทำให้เต็มที่เลยล่ะครับ ดีแล้วล่ะจ้ะ เออ ว่าแต่เธอทานอะไรมาหรือยังล่ะ หิวไหม ในครัวมีกับข้าวอยู่นะ เธอเข้าไปกินก็ได้ ผมยังไม่หิวหรอกครับ นี่ก็เพิ่งจะ6 โมงเช้าเอง ห่วงแต่พี่พีมมากกว่าล่ะครับ ไม่รู้ว่าดีขึ้นมากหรือยัง ถ้าไม่ไหวก็ไปนอนพักผ่อนต่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งเฝ้าพี่เอง พี่ไม่เป็นอะไรแล้วเขายังชั่วขึ้นแล้วล่ะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอก ครับพี่ เออ พี่พิมพ์ ว่าแต่พี่สองคนก็แต่งงานกันมาตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่มีหลานให้ผมสักคนเลยล่ะครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีพี่เองก็ไปหาหมอ ถามหมออยู่เหมือนกัน หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร รอไปก่อน อีกอย่างช่วงนี้พี่เองก็ไม่ค่อยสบายด้วยล่ะ ร่างกายคงจะอ่อนแอก็เลยยังไม่มีลูกน่ะ อ๋อครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พวกพี่นะครับ หวังว่าอีกไม่นาน ผมจะได้อุ้มหลานสักที อิดถึงจะอายุยังน้อย แต่คำพูดคำจาของเขากลับดูเป็นผู้ใหญ่มาก แถมยังมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ เข้าใจคนอื่นได้ดี จนมันทำให้พิมพ์อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ พิมพ์รู้สึกมีความสุขที่อิดชวนคุยไปเรื่อยๆ ทำให้เธอมีเสียงหัวเราะ พิมพ์เองก็รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน พิมพ์เองก็อายุห่างจากอิดแค่4 ปี เอ แล้วนี่เธอขึ้นมาทำงานแบบนี้ แฟนไม่ว่าเอาเหรอ อิดก็ทำท่าทางหัวเราะที่ได้ยินพี่สะใภ้พูด คือว่าผมน่ะยังไม่มีแฟนหรอกครับพี่พิมพ์ พิมพ์ก็ทำหน้าตาสงสัย เพราะไม่เชื่อที่อิดปฏิเสธ ใช่หรือเปล่านะ เด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกับเธอน่ะ สมัยนี้ ส่วนมากก็พากันมีแฟนกันหมดแล้วนะอิด มันก็จริงแหละครับพี่ แต่ว่าใครจะมาชอบผมกันล่ะครับ ดูผมสิขี้เหร่จะตาย สาวๆที่ไหนจะมามองกันล่ะครับพี่ พออิดพูดแบบนี้ มันจึงทำให้พิมพ์ได้แต่หัวเราะ ใครว่ากันล่ะ อิดน่ะทั้งหล่อทั้งเท่ พี่ว่าอิดไม่มีแฟน คงจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจละมั้ง จริงไหมล่ะ พี่ว่าผู้ชายแบบอิดน่ะหาแฟนได้ไม่ยากหรอก อิดแค่ไม่ยอมเปิดใจมากกว่า พิมพ์ก็หัวเราะ ที่พี่พิมพ์พูดมามันก็ใช่นะครับ ที่จริงผมก็อยากจะมีแฟนเหมือนกัน แต่ว่าผมจะหาแฟนสวยๆเหมือนพี่พิมพ์ได้ที่ไหนกันล่ะครับ ผมน่ะอยากมีแฟนสวยๆเหมือนพี่ชายผมมากกว่า แหม เธอนี่ก็ปากหวานไม่เบาเลยนะเนี่ย อยู่เป็นซะด้วย ปากดีแบบนี้ เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้นะ อิดก็ทำหน้างงๆ นี่พี่พิมพ์พูดจริงๆหรือว่าพูดเล่นกันครับ เรื่องรางวัลน่ะ ก็พูดจริงๆนะสิ พี่น่ะเพิ่งจะซื้อโทรศัพท์มาใหม่ แล้วก็เครื่องนึงยังไม่ใช้เลยนะ พี่เลยเก็บเอาไว้ก่อน ถ้าเธออยากได้พี่ก็จะให้ จริงๆเหรอครับพี่พิมพ์ จริงสิ พิมพ์ก็ลุกขึ้นและเดินเข้าไปในห้อง พร้อมกับหยิบกล่องโทรศัพท์ออกมาและยื่นให้กับอิด เอานี่พี่ให้เธอ พี่มีเครื่องนี้แล้วเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ อิดดีใจมาก รีบรับเอาไว้ทันที ขอบคุณนะครับพี่พิมพ์ ผมกำลังอยากจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่พอดีเลย เครื่องเก่ามันไม่ค่อยดีแล้วล่ะครับ ผมก็กะว่าจะทำงานเก็บเงินสักก้อน เอาไปซื้อเครื่องใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเธอได้แล้วเธอก็ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วนี่นา โห สวยถูกใจผมมากเลยครับพี่พิมพ์ รุ่นนี้ผมอยากได้อยู่พอดีเลยครับ งั้นก็เอาเป็นว่าพี่ซื้อให้เธอเป็นของขวัญให้กับเธอ ที่เรียนจบแล้วก็ไปเริ่มต้นการทำงานที่ดีก็แล้วกันนะ ขอบคุณครับพี่พิมพ์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้งานไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ก็จะหัดเล่นไปเรื่อยๆ อิดพอได้โทรศัพท์ใหม่ เขาก็เปลี่ยนซิมมาใช้เครื่องใหม่ทันที โดยมีพิมพ์พี่สะใภ้คอยสอนวิธีการใช้งานอยู่ข้างๆ จนมันทำให้พิมพ์ลืมเรื่องที่เธอปวดท้องไปทันที เก่งแล้วนี่นา งั้นพี่ว่าเรามาแอดไลน์กันดีกว่าจะได้ติดต่อกันได้สะดวกขึ้น จากนั้นทั้งสองก็แอดไลน์กัน พิมพ์เองก็ดูท่าทางจะมีความสุขมาก ที่ได้คุยกับน้องชายของสามี ปกติแล้ว เธอกับสามีก็ไม่ค่อยได้คุยกันหรอก เพราะต่างคนก็ต่างทำงาน พอกลับมาถึงบ้าน ก็เหนื่อยแล้ว เวลานอนก็นอนใครนอนมัน บางทีก็นอนหันหลังให้กัน ไม่เหมือนกับน้องชายของเขา ที่ดูท่าทางจะคุยสนุก จนมันทำให้พิมพ์ ลืมว่าตัวเองปวดท้องอยู่ อิดเองก็ชอบถามโน้นถามนี่กับพี่สะใภ้อยู่บ่อยๆ พี่พิมพ์ พี่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับ ไม่นะอิด พี่ชายของเธอน่ะไม่ค่อยพาพี่ออกไปไหนหรอก เหรอครับ พอดีผมก็เพิ่งเคยมาที่นี่ ผมก็เลยอยากจะไปเที่ยวบ้างนะครับ แล้ววันหยุดที่จะถึงนี้ พี่อาร์มพอจะมีเวลาว่างหรือเปล่าล่ะครับ ผมอยากชวนพี่อาร์มไปเที่ยวด้วยกัน พี่ว่าพี่อาร์มเขาคงไม่ว่างหรอก พี่เห็นวันหยุดทีไรก็ออกไปทำงานเหมือนเดิม พี่อาร์มน่ะแกไม่ค่อยออกไปไหนหรอก ทำแต่งาน แล้วก็ชอบบ่นว่าเหนื่อย บางทีช่วงวันหยุดก็จะมักไปทำงานต่างจังหวัดด้วยนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าพี่อาร์มไม่ไป งั้นพี่พิมพ์ไปกับผมก็ได้ครับ เราไปกันสองคนก็ได้ ไปกันสองคนเนี่ยนะ ใช่ครับ นะครับพี่พิมพ์ เดี๋ยวพี่ขอถามพี่อาร์มก่อนนะว่าเขาจะให้เราไปหรือเปล่า ถ้าเขาอนุญาตก็ค่อยไป แต่ถ้าเขาไม่อนุญาตพี่ก็คงไม่ได้พาไปหรอก ครับ ตกลงครับ นี่ก็สายแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปเตรียมห้องนอนให้กับเธอก็แล้วกันนะ เธอจะได้พักผ่อน งั้นให้ผมไปช่วยนะครับพี่พิมพ์ พี่ไม่สบายอยู่ด้วย ได้สิจ๊ะ จากนั้นทั้งสองก็เดินเข้าไปในห้องด้วยกัน ต่างช่วยกันทำความสะอาดห้อง บ้านของพิมพ์ก็มีห้องนอนอยู่3ห้อง 2ห้องน้ำ และห้องครัว1ห้อง พิมพ์ก็นอนที่ห้องใหญ่กับสามี ส่วนห้องเล็กก็ให้อาร์มเข้าไปนอน ส่วนอีกห้องก็เก็บเอาไว้ต้อนรับแขก อิดเองก็ทำความสะอาดไปร้องเพลงไป จนมันทำให้พิมพ์หัวเราะ ที่เห็นอิดมีนิสัยที่ร่าเริงและสนุกสนาน ซึ่งต่างจากพี่ชายของเขามาก ถ้าใครได้อยู่ใกล้กับอิดก็คงจะมีแต่ความสุขเหมือนกับเธอตอนนี้ พี่พิมพ์ ข้างบนหลังตู้มันมีฝุ่นเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำความสะอาดให้นะครับพี่ เหรอ เดี๋ยวพี่จะไปเอาเก้าอี้มาให้เธอนะ จะได้มองดูได้ชัดเจน พิมพ์ก็รีบออกไปเอาเก้าอี้เล็กๆมาให้น้องชายสามี แต่ดูเหมือนว่าเก้าอี้มันจะเล็กไปหน่อย จึงทำให้อิดต้องบอกให้พี่สะใภ้ขึ้นไปทำแทน อิดเก้าอี้มาแล้ว เดี๋ยวพี่จะจับเอาไว้ให้นะ ไม่ไหวหรอกครับพี่พิมพ์ เก้าอี้มันเล็กกว่าผมอีก ผมว่าพี่พิมพ์ขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวผมจะจับเอาไว้ให้เอง พิมพ์จึงก้าวขาขึ้นไปด้วยความที่เก้าอี้มันเล็ก จึงทำให้พิมพ์เอนเอียงล้มลงมาทับตัวของอิดทันที พิมพ์นอนทับตัวของอิดเอาไว้ ส่วนอิดก็รู้สึกว่าร่างกายของพี่สะใภ้มันช่าง นุ่มนวลและน่าสัมผัสมาก ยิ่งมองใกล้ๆ อะไรๆมันก็ยิ่งชวนมองไปหมด ด้วยความที่เป็นผู้ชาย สัญชาตญาณการปกป้องก็เลยเกิดขึ้นอัตโนมัติ อิดเอามือโอบกอดพี่สะใภ้เอาไว้จนแน่น อิดปล่อยพี่ได้แล้ว พี่ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ขอโทษครับพี่พิมพ์ ผมว่าไม่ต้องทำแล้วก็ได้ครับ ทำแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ผมนอนได้ ถ้าอย่างนั้นพี่เอาของไปเก็บก่อนนะ พอพิมพ์เดินออกไป อิดก็นั่งอยู่ที่พื้น แถมยังนั่งอมยิ้มอยู่คนเดียว ที่เห็นท่าทางของพี่สะใภ้ดูจะเขินๆ แหม พี่พิมพ์นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะ แถมยังน่า อีกด้วย อิดก็ได้แต่พูดพึมพำอยู่คนเดียว จากนั้นไม่นานอิดก็เผลอหลับไป เพราะแอร์ที่เปิดเย็นสบาย พอถึงเที่ยง พิมพ์ก็ทำกับข้าวและอาบน้ำเสร็จ เธอจึงเดินมาที่ห้องของอิดเพื่อที่จะมาเรียกให้ไปกินข้าว แต่พอเธอเดินเข้ามา ก็เห็นอิดนอนหลับสบาย เธอเดินเข้ามานั่งลงข้างๆที่นอน และก็ยิ้ม พร้อมกับยื่นมือเข้าไปจับที่แขนของอิดเพื่อที่จะปลุกให้ตื่น แหมสงสัยจะเจอแอร์เย็นสบายเลยหลับไปละสิ อิด อิด ตื่นสิ เที่ยงแล้วนะ ลุกไปกินข้าวก่อนเถอะ อิดสะดุ้งตื่นและได้เอามือไปโอบกอดพี่สะใภ้เอาไว้ทันที อิด นี่เธอจะทำอะไรน่ะ ปล่อยพี่นะ พี่อึดอัด พี่พิมพ์ครับ เมื่อกี้ผมฝันถึงตอนที่พี่พิมพ์กำลังนอนทับตัวของผมเอาไว้อยู่นะครับ และก็ตอนนี้ผมก็ทนไม่ไหวแล้วด้วยครับ อย่านะอิด เดี๋ยวพี่ชายของเธอจะมาเห็นมันจะไม่ดีนะ พี่อาร์มไม่มาหรอกครับ ตอนเย็นโน่นแหละค่อยจะกลับมา แต่พี่ว่ามันจะไม่ดีนะ ไม่ดียังไงเหรอครับพี่ ผมน่ะเห็นพี่พิมพ์ทีไร ผมอดใจไม่ไหวอีกแล้วล่ะครับ พิมพ์เองก็อึดอัดใจมานาน เพราะเธอกับสามีก็ไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้กันมานานมากแล้ว เพราะต่างคนก็ต่างทำงาน พอมาเจอน้องชายของสามีที่ถึงเนื้อถึงตัวแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เธอเนื้อตัวสั่นไปหมด ส่วนน้องชายพอเห็นพี่สะใภ้มีท่าทางที่ตอบสนอง เขาก็ยิ่งรุกหนักไปอีก พี่พิมพ์ครับ พี่พิมพ์ไม่ต้องกลัวนะครับ อีกอย่างพี่อาร์มก็ไม่กลับมาตอนนี้หรอกครับ กว่าพี่อาร์มจะมา เราสองคนก็คงไปต่อกันถึงไหนต่อไหนแล้วล่ะครับ แต่พี่ว่าอีกจะทำแบบนี้เลยนะ ปล่อยพี่ไปเถอะ จะปล่อยได้ยังไงกันล่ะครับพี่ มาถึงขนาดนี้แล้ว อีกอย่างเรื่องที่ผมบอกพี่ว่ายังไม่มีแฟนน่ะ ผมพูดจริงๆนะครับ ผมเองก็ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เลย พี่พิมพ์ พี่สอนผมด้วยนะครับ จะบ้าเหรออีด พี่ไม่ทำหรอกนะ เธอปล่อยพี่ไปเถอะ เมื่อพิมพ์ยิ่งพูด อิดก็ยิ่งลงมือ จัดการเองทั้งหมด ทำเอาพิมพ์เริ่มเคลิ้มตาม อิดเองก็บอกว่าไม่มีประสบการณ์ แต่ทำไม พอเอาจริงๆแล้ว เขากลับทำมันออกมาได้ดี จนทั้งสองทำภารกิจเสร็จสิ้นไปพร้อมๆกัน หลังจากวันนั้นมา อิดก็เป็นคนประสานสัมพันธ์กับพิมพ์ต่อเรื่อยๆ ทั้งสองมีความสุขกันบ่อยครั้ง ส่วนอาร์มก็มัวทำแต่งาน แถมยังออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ่อยขึ้น จนเขาไม่มีเวลาให้กับพิมพ์อีกเลย